เข้าไปในกระแสเลือดสักนิดหน่อย เปลี่ยนเป็นอารมณ์เศร้าซะงั้น มีหลากหลายนะครับบางทีสนุกนะครับนั่งในวง ในวง ที่เขาตั้งวงดื่มกันนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบบางคนเก่ง มีความรู้หน้าที่การงานดี เราก็ได้ความรู้จากวง วงเขาเรียกวงอะไรวงสนทนาวง โสเสหาเนี่ยครับเราได้ความรู้จากตรงนี้เยอะนะครับ หลายๆคนเนี่ยเราเห็นเขาสัมมาเลเทเมาแต่เราไม่รู้อดีตเขาเลย เราเจอเขาตอนที่เขาอายุหกสิบกว่าวัยเกษียณมาแล้ว เราเจอเขาเราเรียกเขาคุณลุง เช้าเราก็เห็นแกเขากิน สายๆก็เห็นแกเมา บ่ายๆแกก็นอนตกเย็นมาแกก็มานั่งกิน แต่พอได้ไปสัมผัสได้คุยนะครับไม่น่าเชื่อหลายๆท่านนะครับ เคยทำงานมีประสบการณ์ที่ดีเยอะแยะมากมายมีปรัชญาชีวิต สอนเราได้เยอะนะครับเยอะสิ่งที่ดีก็มี สิ่งที่ไม่ดีก็มีเขาบอกอะไรที่ไม่ดีที่เห็นที่ไม่ดีก็อย่าเข้าไป อะไรที่ดีก็นำไปใช้ นะครับผมเจอเยอะนะครับคนประเภทนี้แต่ไอ้พวกที่ว่าผ่านไปสองกลึบ เก่ง นักเลง อันนี้ไม่เอา นะครับคนประเภทนี้ผมไม่คบเลย ผมไม่กินดีดีไม่กินเป็นคนดีมากนะครับ ทำงานทำการไม่พูดไม่จาแต่พอกึบเดียวไล่ตี ไล่ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอะไรอย่างนี้มันก็ไม่น่าคบนะครับ ถ้าใครเป็นพ่อบ้านนะครับเป็นเสาหลักของครอบครัว มีพฤติกรรมเหล่านี้นะครับอยากจะให้ทางครอบครัว ให้ภรรยานะครับให้ลูก ให้พ่อแม่มีความสุข กับตัวเรานะครับก็ให้เลิกพฤติกรรมเหล่านี้ผมเชื่อนะครับคนที่ว่ากินเมา ครับ คนที่กินเมาทุกวันทุกวัน มันไม่มีความสุขหรอกครับตัวเองมีความสุขหรือเปล่ายังไม่รู้เลย พอตื่นเช้ามาก็มึนหัวปวดหัว เสียงานเสียการนะครับ ลูกเมียก็ไม่มีใครชอบหรอกครับ ถ้าท่านละเลิกได้จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ดื่มให้เป็นกินให้เป็น นะครับเราก็จะอยู่ในสังคมนี้แบบ สดใสร่าเริง ถ้าท่านไป ดื่มแล้วท่านมีอาการมึนเมาแล้วไปพูดจาที่ไม่ดีให้ร้ายผู้อื่น นะครับไปทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายจิตใจผู้อื่น มันก็ไม่มีใครคบ ใครก็จะคบนะครับ คนที่จะเข้าหาเราคนที่คบเราหนึ่งคือ เดินหันหลังจากเราไปแล้วเขาต้องมีความสบายใจไม่ตะขิดตะขวงไม่มีอะไรค้างคาซึ่งกันและกัน มันก็จะมีแต่คนเคารพนับถือเป็นผู้ใหญ่ นะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ได้ความชื่นชมจากคนทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็ว่ากันไป ไม่ใช่คำสอนนะครับก็จากประสบการณ์ที่ตัวกระผมก็ได้ผ่านมาบ้าง นะครับก็ขอให้ดื่มให้เป็นนะครับก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตเพราะว่าพ้นจากวันนี้แล้วสิ่งนักดื่มก็ จะได้กันเต็มที่นะครับแต่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองซะนะครับ จากที่หนักๆก็เปลี่ยนเป็นเบาๆนะครับกรึบสองกรึบเรียกเมียเรียกลูกมากินข้าวเย็นกันเท่านี้ครอบครัวก็เป็นสุขแล้วครับไม่จำเป็นจะต้องทำงานทำการเดือนละหลายๆหมื่นทำเดือนหลายๆแสน นะครับ เงินเดือนหลายๆแสนแต่ครอบครัวในบ้านไม่มีความสุขก็เท่านั้นนะครับเงินไม่ใช่ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของครอบครัว หลายๆครอบครัวผมเห็นนะครับ ผมเจอ ออกมากับตา นะครับออกมากับปู่เป็นเด็กน้อยนะครับอายุ เจ็ดแปด ขวบตากับยาย ปู่กับย่านะครับมีรถเข็นคันหนึ่ง ออกหาเก็บของนะครับเพื่อไปขายเป็นของเก่าบ้างอะไรบ้าง แต่ครอบครัวเหล่านี้มีความสุข ความสุขเพราะอะไรครับเพราะทุกคนอยู่กันแบบสบายใจ เช้ากลางวันเย็นอยู่รวมกันตลอดเวลานะครับข้าวเหนียวหนึ่งปั้นหนึ่งกระติบ นะครับมีกับ ได้ กับมีกับข้าวหนึ่งอย่างปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง แต่สิ่งที่ได้ยินนะครับมีแต่เสียงหัวเราะ นะครับมีแต่เสียงหัวเราะ ขันปั้นข้าวเหนียวจิ้ม น้ำปลากระป๋องนั่งหัวเราะอิ่มหนำสำราญ มีความสุขมากกว่าครอบครัวที่มีเงินเดือนเป็นแสนๆถึงเวลาพ่อบ้านเอาเงินมาวางตึ้งตัวเองออกไปหาความสุขนอกบ้าน ลูกกับเมียจะรับประทานอะไรจะอยู่กันยังไง ถือว่าหมดหน้าที่ตัวเองอันนี้ก็เป็นตรรกะความคิดของแต่ละคนก็ว่ากันไปนะครับ อะไรที่ผมเคยเห็นเป็นประสบการณ์ชีวิตก็มาบอกต่อกันส่วนจะดีไม่ดีก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่าน นะครับ ชีวิตเราจะดำเนินไปให้มีความสุข รากฐานต้องแข็งแรงนะครับรากฐานต้องแข็งแรงรากฐานในที่นี้ก็คือครอบครัว เราออกไปมีความสุขด้านนอกผมเชื่อว่าเป็นความสุขที่ไม่แท้จริง เรามีความสุขด้านนอกเป็นคนหน้าใหญ่ใจโต ทำบุญนู่นทำบุญนี่ แต่พอเปิดประตูรถเปิดประตูบ้านเดินเข้าบ้าน อะไรก็ไม่รู้บรรยากาศอึมครึมมาคุเมียนั่งอยู่มุมนู้นลูกมีโลกส่วนตัวอยู่ในห้องความสุขอยู่ตรงไหน นะครับความสุขอยู่ตรงไหนไม่รู้ ความสุขที่แท้จริงก็คือในบ้านของเราเนี่ยนะครับอยู่ในครอบครัวของเราสำหรับสาธุชนญาติโยมหรือ ผู้ใจบุญ ที่ยังมีโอกาสอันดีของชีวิตอยู่ในวันนี้นะครับซึ่งยังมี คุณพ่อคุณแม่ หรือจะเป็นปู่ย่าตายายของเรา ยังอยู่ในบ้านยังอยู่กับเราในทุกวันนี้นะครับนี่คือพระที่สำคัญที่สุดของชีวิตเรา นะครับชีวิตเราก็มีพระ พระประจำตัวของเราเนี่ยเราจะมีอยู่สององค์ นะครับก็คือพระคุณพ่อและพระคุณแม่นะครับหลายๆท่านอาจจะมีมากกว่านี้นะครับพระคุณปู่พระคุณย่าพระคุณตาพระคุณยาย นะครับสิ่งเริ่มต้นที่เราจะเริ่มทำบุญ นะครับสิ่งเริ่มต้นที่เราจะเริ่มทำบุญเลยก็ทำบุญกับพระในบ้านของเรา ให้เต็มที่ก่อน นะครับทำบุญกับพระในบ้านให้เต็มที่คำว่าเต็มที่ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงแก้วแหวนเงินทอง นะครับ ทำให้เต็มที่ก็คือความรักต่อท่าน ผมก็เชื่อนะครับหลายๆท่าน อาจจะบอกว่า รักคุณพ่อรักคุณแม่เท่ากัน อะไร นะครับรักคุณพ่อรักคุณแม่เท่ากันแต่การกระทำการแสดงออกไม่เหมือนกัน ทุกคนกระโดด กระโดดกอดแม่กระโดดหอมแม่ได้ แต่กับพ่อนี่เดินฉินเฉียง แค่จะพูดว่าพ่อหนูรักพ่อนะ ยังไม่กล้าพูดเลย เพราะไม่เคยทำ อยากจะทำแต่พอโตขึ้นไปเรื่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งไม่กล้าทำใหญ่